ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเซลล์ฝนคนดีคนเดิมมาอีกแล้วนะคะวันนี้มี กระบะ มาให้ดูหนึ่งคันเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะใส่แม็กนะคะคันนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น ยี่ห้ออะไรรุ่นไหนนะอันเนี้ยให้น้องมุกขยับรถออกมาให้แล้วนะคะรีบมาทำคลิปให้ก่อนเพราะว่ามีมาไม่ค่อยบ่อยนะสำหรับกระบะที่ใส่แม็กมาแล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นกระบะเดิมๆนะคะอันนี้รถปีใหม่ด้วยผ่อนไม่แพงด้วยปะเดี๋ยวฝนพาไปดูว่าเป็นรุ่นไหน ตามหาน้องมุกก่อน มุก มุก เดี๋ยวขยับคันนี้ให้พี่หน่อยดิ คันเนี้ย เดี๋ยวพี่จะทำคลิป โอเค อันนี้ก็จะเป็นน้องมุกคนดีคนเดิมเหมือนกันนะคะที่มาขับให้ ไปแล้ว คันนี้หรือเปล่าไม่ใช่จ้าเป็นคันนี้ค่ะคันนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO นะคลิปที่แล้วอ่ะฝนพูดผิดอีกแล้วนะคะคลิปที่แล้วอ่ะมันเป็น Toyota Vigo นะคะปี 09แต่คันนี้เป็น TOYOTA REVO นะคะปี 2019 นะคะคันนี้เป็น REVO 2.4 Z Edition นะคะเป็นตัวเตี้ยนะ Open Cab นะคะ Z Edition คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยฝนก็เลยรีบมาทำคลิปให้ก่อน ค่ะคันนี้นะคะเหมือนที่ฝนบอกเลยเนาะว่าลูกค้าเก่าใส่แม็กมาแล้วนะคะเป็นแม็กเวลนะคะขนาด18ยางใหม่นะ 235/55 R18 นะคะก็ขับออกไปก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะสภาพ 100% เลย ไลเนอร์พร้อมแล้วนะคะ เนาะส่วนใหญ่จะมีเข้ามาแต่รถเดิมๆนะคะอันนี้ก็เดิมแหละคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเครื่องเดิมสภาพเดิมนะคะแค่แต่งแม็กแล้วนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะจะไม่ค่อยมีแต่งแม็กเนาะรถทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวฝนพาเข้าไปดูด้านในนะคะ คันนี้ เนาะ คันนี้สภาพภายนอกภายในนะคะฝนว่าเดิมเลยแหละสวยเลยแหละเนาะถ้าสำหรับคนหารถใช้งานนะคะสำหรับวีโก้นะคะ รีโวโอ้ยพูดผิดแล้วรีโวปี 2019 นะคะคันนี้เลขไมล์ฝนบอกนิดนึงเนาะสำหรับคนรับได้นะคะเลขไมล์เยอะหน่อยนะคะไมล์ประมาณ 200,000 นะคะ 190,000 ปลายนะคะเกือบ 200,000 นะคะแต่ลูกค้ามีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะคะ นี่เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานเลยนะคะเนาะเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานเลยเป็น Open Cab นะคะ สำหรับใครที่หารุ่นนี้อยู่นะ ราคาคันนี้นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ 445,000 บาท จะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,600 นะคะสำหรับ 72 งวด และผ่อน 6,800 นะคะสำหรับ 84 งวด คันนี้ราคานี้นะคะที่ฝนแจ้งราคาผ่อนนี้นะคะ ก็คือสำหรับลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะจากคลิปนี้เนาะฝนฟรีค่าจัดโอนให้อีก 10,000 บาทด้วยนะคะสำหรับกระบะคันนี้เนาะ เงินเดือนเท่าไหร่ออกกระบะคันนี้ได้ เงินเดือน 15,000 ค่ะ เงินเดือน 15,000 ก็ออกได้แล้วนะคะสำหรับค่างวดประมาณนี้เนาะมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ตัวรถ พอ ค่ะก็ใครนะคะหารถใช้งานอยู่นะ ถ้ากำลังหากระบะแคปใช้งานอยู่นะ ก็แนะนำเลยเป็นคันนี้นะคะ เข้ามาใหม่เนาะพร้อมใส่แม็กแล้วนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เซลล์ฝนคนดีคนเดิมรถบ้านเฮงเฮง2นะกัลปพฤกษ์บางแคนะคะ ใครมาไม่ถูกโทรถามทางได้เลยเนาะแล้วก็ ไม่ได้มีแค่กระบะอย่างที่บอกทุกๆคลิปนะคะ ไม่ได้มีแค่กระบะ รถเก๋ง รถตู้เย็น แต่ตอนนี้รถตู้ไม่มีว่ะรถตู้ไม่มีนะ มีรถเก๋งรถตู้เย็น SUV Fortuner Pajero Ford EcoSport อ่ะมีคันหนึ่งเข้ามาใหม่น่าใช้มาก เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้นะคะ แล้วก็ มีหลายรถอ่ะ ก็ใครกำลังหาแบบหารถมือสองใช้งานสักคันอย่างเงี้ย ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เซลล์ฝนคนดีคนเดิม